ไม่ว่าตลาดล่างตลาดบนนะครับมันก็มันก็คนเหมือนกันนะการแต่งรถนะผมจะบอกให้ว่ามันไม่มีตลาดล่างตลาดบนหรอกถ้าตลาดล่างถ้าคุณด่าว่าผมตลาดล่างเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามอเตอร์ไซค์ผมสองคันในกระโมงน้อยเนี่ยเกือบสองล้านเนี่ยถ้าคุณบอกพวกผมตลาดล่างคุณอย่าไปว่ากันเลยครับเชื่อผมนะคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไป
สวัสดีครับผมวัยรุ่นรถซิ่ง Channel นะครับวันนี้อยู่กับช่องวัยรุ่นรถซิ่ง Channel มีเพื่อนๆขอมาให้มาถ่ายพี่กิ๊ก Full Option นะครับหรือ Kik HCar นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรวมนะครับมีรถรุ่นไหนกันบ้างรถตู้
อืม
Fortuner แล้วก็มอไซค์ประมาณนี้นะแต่งก็อย่างน้อยก็มีหลักแสนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่กิ๊กเลยนะครับพี่กิ๊กสวัสดีครับพี่อ่าให้พี่
ครับสวัสดีครับ
ให้พี่กิ๊กแนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ่าก็พี่กิ๊ก HCar นะหรือพี่กิ๊ก Full Option นะก็เป็นแอดมินกลุ่ม Full Option อ่าอยู่ที่รังสิตเรานี่แหละที่รังสิต
เห็นเขาเรียกว่าหมู่บ้านรถซิ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับที่นี่หมู่บ้านรถซิ่งครับเพราะว่าซอยผมไม่มีแต่รถซิ่งนั้นเลยตั้งแต่หัวซอยจนท้ายซอยมีรถซิ่งเลยนะก็เลยเป็นหมู่บ้านรถซิ่ง
อืมครับผม
ตามที่พี่กิ๊กลงไปหรือหรือประมาณว่าปักหมุดไว้ก็คือหมู่บ้านรถซิ่งใช่ครับ
พี่กิ๊กเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่พี่
เริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่หรอประมาณพี่กิ๊กซิ่งรถมาตั้งแต่อายุสิบห้านะสิบห้านะแต่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์นี่แหละจะมีรถมอเตอร์ไซค์คันแรกก็คือตอนอายุสิบหกเป็นมอเตอร์ไซค์เซปิโก้นะช่วงนั้นก็สมัยนั้นก็ยังเรียนพาณิชย์อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มแต่งเริ่มเข้าวงการรถซิ่งสมัยสะพานแขวนดังๆยุคนั้นอ่าพี่กิ๊กก็เริ่มเริ่มซิ่งมาตั้งแต่ยุคนั้นก็เริ่มทำเริ่มอะไรเนี่ยประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับผมพี่ผมขอย้อนกลับไปหน่อยได้ไหม เอ่อสมัยตอนวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
เรารายได้จากไหนมาแต่งรถเงี้ยพี่
แล้วได้จากไหนเหรอสมัยสมัยสมัยวัยรุ่นเลยย้อนไปยุคเก้าสิบเลยนะก็ผมเรียนพาณิชย์ผมก็จะได้ได้เงินจากโรงเรียนเป็นอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณพันหนึ่งสมัยก่อนพันหนึ่งมันก็เยอะนะเอาเงินพันหนึ่งเนี่ยแหละเอามาแต่งนู่นแต่งนี่มั่งแล้วก็เล่นสนุกที่บ้านมีโต๊ะสนุกไงทำโต๊ะสนุกที่บ้านเปิดกิจการโต๊ะสนุกเปิดไว้สามโต๊ะผมก็หาเล่นสนุกเอาได้เงินมาก็มาแต่งรถมาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีขอพ่อแม่บ้างอะไรบ้างโกหกเขาบ้างอะไรบ้างเพื่อจะเอาเงินมาแต่งรถแต่งอะไรประมาณนี้
ครับผมก็คือวัยรุ่นนะนะพี่เรายังไม่ได้ทำงานเนี่ยพี่
วัยรุ่นครับใช่ ใช่ครับ
ผมถามย่อยอีกหน่อย
ครับ
ทำไมถึงชอบรถซิ่งอะพี่
ผู้ชายของมันคู่กันอะนี่พูดตรงๆเลยว่าของมันมันมันคู่กันนะเออบางคนเขาก็ลูกบางคนเขาก็ไม่ชอบแต่เรามันมันเติบโตมากับรถซิ่งไง
ครับ ครับผม
ชอบมอเตอร์ไซค์ตอนเด็กๆก็ชอบปั่นจักรยานชอบยกล้อชอบปั่นแข่งกันอะไรเงี้ยพอเราโตมาเราก็มาเล่นมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเริ่มไต่เต้ามาจากมอเตอร์ไซค์ครับ
ก่อตั้งกลุ่ม Full Option แรกๆประมาณไหนพี่มีรถกี่คันพี่
อ๋อ full option เหรอโหถ้าย้อนไปก็ตอนนี้ประมาณน่าจะประมาณห้าปีนะห้าห้าหกปีก็ก็ร่วมแต่งตั้งมากับประธานเอ็มเลยตั้งแต่วันแรกก็อยู่ด้วยกันมาก็ตั้งแต่สิบคันอะตั้งแต่สิบคันนะตอนนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ประมาณแปดสิบ
ครับผม
แปดสิบ เก้าสิบนะ Full Option เนี่ยผมจะบอกให้เลยว่ามันเป็นกลุ่มเพื่อนพี่น้องมันเป็นกลุ่มเพื่อนพี่น้องนะมันไม่ได้เป็นกลุ่มที่แบบว่าอะไรคือเป็นกลุ่มที่หนึ่งชอบรักการแต่งรถกันแล้วก็ชอบมีกิจกรรมในการแต่งรถอ่าแล้วก็อันดับสามนี่คือเราอยู่กันแบบเพื่อนพี่น้องจริงๆก็คือเนี่ยเนี่ยสามข้อเนี้ยมันถึงอยู่ด้วยกันได้เอ็มก็เป็นประธานผมเป็นแอดมินแต่คือตอนเนี้ยผมอะได้แต่งตั้งแอดมินขึ้นมาแทนผมก็คือคิงตั้มนะแต่ผมก็ยังดูแลน้องๆเป็นที่ปรึกษาอ่าก็ดูความสำเร็จของน้องๆนะก็ยังอยู่เคียงข้าง Full Option ก็ต่อไปเรื่อยๆครับผม
กลุ่ม Full Option เนี่ยพี่อยู่ละแวกไหนกันบ้างพี่หลักๆ
กลุ่ม Full Option อยู่ละแวกไหนเหรอก็อยู่โดยรวมก็อยู่ทั่วไปอ่ะเมื่อก่อนก็จะเน้นแถวบริเวณใกล้เคียงใกล้เคียงชลบุรีสระบุรีอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่เน้นกระบะไม่เน้นรถอะไรชนิดหนึ่งเน้นรถสวยงามทุกรุ่นขอให้มีใจรักไม่ว่าจะเป็นอยู่ภาคเหนือภาคใต้เชียงใหม่อยู่สุไหงโกลกหรือจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้รัก Full Option ก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ได้เพราะว่าตอนนี้นโยบายของของ
ครับ
Full Option อ่ะตอนนี้มันได้มันได้เปลี่ยนไปแล้วเมื่อก่อนรับแต่กระบะแต่ทุกวันทุกวันนี้รับหมดไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ
ครับผม
Fortuner เอส ยู วี อะไรรับหมดครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยทักไปหาประธานเอ็มได้ทักไปหาแอดมินกิ๊กได้หรือทักหาเพื่อนพี่น้องก็ได้ทุกคนถึงกันหมดครับประมาณนั้น
พี่กิ๊กแล้วอย่างสมมติว่าถ้ามีพี่ๆหรือน้องๆเนี่ย
ครับ
สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะพี่
อ่า
รถเนี่ยจำเป็นจะต้องสุดไหมพี่หรือยังไงพี่
อ๋อ
มี step ไหนพี่
รถเหรออ่าเข้าใจครับคำถามนี้ผมเจอมาบ่อยมากนะว่ารถต้องสุดไหมไม่กล้าเข้า full option นู่นนั่นไม่เกี่ยวครับรถคุณแค่มีทรงนะห้องเครื่องเดิมก็ได้ไม่ต้องทำสีนะแค่มีจัดทรงฝาหน้าคาร์บอนแล้วก็แค่นั้นพอครับก็สามารถเข้าได้แล้วค่าสติ๊กเกอร์ สามพันเก้าร้อย ครับแค่นั้นเองมันไม่ยากนะมาอยู่เป็นเพื่อนพี่น้องกันเนี่ย
ทำไมผมถึงถามนี้อะพี่เพราะว่าใน
ครับ
Full Option เนี่ยรถแต่ละคันมันจะบอกว่าสุดก็ว่าได้พี่
ครับ
ใช่ไหม
ชื่อมันบ่งบอกไง
ใช่ Full Option อะนะผมก็ดูเห็น Full Option เนี่ยมาหลายปีละ ดูแต่ละคันเนี่ยมันก็สุดนะพี่ ผมถึงถามคำถามเมื่อกี้อะพี่
ครับ
ครับประมาณเนี้ยพี่แล้วก็คำถามนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะ อยากฟังนะ
ครับ
พี่กิ๊กทำงานอะไรถึงได้มีตังค์แต่งรถขนาดนี้พี่
โอ้โห ทำงานอะไรเหรออืมอันดับแรกเลย พี่กิ๊กเนี่ยทำงานอยู่หลายอย่างนะ เอ่อเป็นเอ่อซับหลักของบริษัท Workpoint ในตำแหน่งผู้จัดการผู้จัดการฝ่ายจัดการ
อืม ยังยังอยู่ไหมพี่ตอนเนี้ยอยู่อืมครับผม
ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับแล้วก็เปิดรถสไลด์รับสไลด์รถทั่วประเทศรับสไลด์ด้วยแล้วก็รับจำนำ
ครับ
รับจำนำรับจำนำรถของมีค่าทุกชนิดที่ถูกต้องตามกฎหมายนะอันนี้เราคุยกันตรงนี้เลยนะนะไอ้พวกประเภทมาหาว่าพวกผมขายยาขายอะไรเนี่ยมึงเลิกคิดไปเลยชั่วโมงนี้มันไม่มีแล้วนะ
ครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วพี่
สมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับครับ
มันมันไม่ใช่ว่าจะทำตรงนั้นแล้วรวยอย่างเดียวอย่างอื่นทำแล้วรวยก็มีตั้งเยอะใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
บางบางทีเอาผมขอพูดแทรกหน่อยนะพี่เอ่ออย่าง คนทั่วไปที่เขาไม่ได้ชอบรถซิ่งเขาอาจจะมองเราแบบเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่
ไปหมดนะพี่
คนเรามันมองกันได้ครับมันมองกันได้ใช่
นะ ครับ
ก็ตามนั้นนะฮะก็คือสี่ห้าอาชีพที่พี่กิ๊กทำนะแต่คือว่าก็ถูกต้องตามกฎหมายหมดก็คือพูดให้ฟังตรงนี้เลยครับไม่มีไม่มีเทาไม่มีดำเอาแบบขาวๆกันไปเลยขาวอย่างเดียวครับใช่
ขาว นี่ผมผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าพี่ทำเวิร์กพอยต์ด้วย
ใช่ครับเป็นเป็น
แล้วก็
sub หลักนะเป็น sub เป็นซัพพลายเออร์เนี่ยเป็น sub หลักๆของบริษัทเวิร์กพอยต์ก็คือเกี่ยวกับดูเกี่ยวกับพวกระบบไฟ
ครับผม
กองถ่ายทุกสตูก็อยู่อย่างที่บอกเห็นอย่างเงี้ยเป็นผู้จัดการนะ
ครับ
ฝ่ายการตลาดนะเนี่ยฝ่ายการผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะ
โอ้สุดเหรอพี่ ครับ เคยเคยบอกใครไหมพี่แบบอย่างออกสื่อเคยบอกไหม
ก็คนลึกๆเท่านั้นที่จะรู้
อ๋อครับ
เขาก็รู้ครับว่าว่าผมเอออยู่ตรงนี้แต่บางคนเขาก็มองไม่รู้เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ถามว่าเฮ้ยผมไปกิ๊กทำงานอะไรถูกปะล่ะแต่นี่คือเหมือนเราแบบมาคุยเป็นสื่อบางคนก็อยากรู้เอ้ยพี่กิ๊กแต่งรถคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์คันสามสี่แสนเอาตังค์มาจากไหนถูกปะนี่ผมก็มาอธิบายให้ฟังมันเป็นตรงนี้
ครับ ใช่ใช่ คนคนเราส่วนมากจะมองตรงที่แบบเหมือนเขาสำเร็จแล้วเรามาสงสัยที่หลังนะเอาตังค์มาจากไหนวะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ มันมันสงสัยกันได้ครับ
ใช่ไหมพี่
ใช่ผมก็สงสัยนะคนนู้นรวยรวยอย่างคนนี้รวยอย่างวะแต่ก็เรื่องของเขาเราเขารวยเขาก็ไม่ได้ให้เราใช้เออแต่ของผมอ่ะก็ประมาณนี้ที่มาของรายรับครับ
พี่ หาเงินเก่งดีนะพี่
ก็
เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยบ้างไหม
นิดนึง ถามว่าเหนื่อยก็ถามมันมันมันก็เหนื่อยอ่ะแต่เราก็ต้องทำเพราะว่าลูกเมียเราครอบครัวเราค่าใช้จ่ายผมเยอะใช่
เหนื่อยแบบ ครับผม แล้วพี่กิ๊กตอนเนี้ยมีใช้รถรุ่นอะไรแล้วก็มีรุ่นไหนครอบครองมั่งพี่
ตอนนี้เหรอที่เป็นรถพี่รถพี่กิ๊กหลักๆเลยนะรถใช้งานก็จะเป็น Fortuner Fortuner นี่ก็เป็นตัว อ่า เป็นตัว ที อาร์ ดี นะแต่แปลงหน้าเป็นตัว จี อาร์
ครับ
อ่าชุดแต่งชุดอะไรคืนนี้เคยลงช่องไปประมาณ สองสาม ช่องแล้วเฉพาะอะไหล่รวมแต่งรวมอะไรก็ตกอยู่ประมาณ หกเจ็ด แสนแล้วก็มีโม่งน้อย
ครับ
โม่งน้อยนี่ก็ก็ซื้อมาบรรทุกมอเตอร์ไซค์สองคันนี่แหละก็เป็นพี่น้องกันสองคันนี้ก็เป็นพี่น้องกัน
ครับ พูดพูดถึงม่วงน้อยหน่อยพี่คือไว้ออกงานอะไรพี่ม่วงน้อย
ครับ โม่งน้อยก็เริ่มแรกเลยก่อนซื้อโม่งน้อยเลยผมซื้อมอเตอร์ไซค์มาก่อนผมซื้อเซอร์มาก่อนพอผมซื้อเซอร์มาปุ๊บเวลาเราไปทริปเนี่ยเราก็ต้องมีรถ service เราจะเอาไปเอาสไลด์ไป service เนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกป่ะเพราะรถมันใหญ่มันไม่เหมาะมันก็โดนฝนโดนแดดโดนอะไรเงี้ยพี่กิ๊กก็เลยตัดสินใจซื้อโม่งน้อยมาซื้อมาทำซื้อมาก็ราคาก็จำไม่ผิดซื้อมาห้าแสนสอง
ครับ ครับ
ห้าแสนสองซื้อมาพี่กิ๊กก็มาทำใหม่หมดทำนู่นทำนี่เปลี่ยนเอาง่ายว่าญี่ปุ่นทั้งลำแบรนด์ทั้งลำ
คร่าวๆประมาณเท่าไหร่พี่บอกฟัง
คร่าวๆรวมซื้อเฉพาะรวมซื้อไหมเอารวมซื้อด้วยป่ะ
เอารวมหมดเลยพี่
รวมไปนึงอยู่ประมาณล้านหนึ่ง
รวมทำตกแต่งไปแล้วนะพี่
หนึ่งล้านหนึ่งแสน ใช่
โหแม่สุดแล้วพี่
ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสน
แต่แต่ละคันนะ ก็ก็คือเอาไว้ออกทริปแบบขับมอไซค์ออกทริปงี้ใช่ไหมพี่ไว้ service
ใช่ ใช่ก็เอาไว้ออกทริปเอาไว้พาลูกเที่ยวเอาไว้ไปกางเต็นท์ใช่
ครับ เห็นพี่กิ๊กเที่ยวบ่อยนะแทบทุกอาทิตย์เลยไหมพี่
ก็เดือนละครั้ง
ครับผม
ส่วนใหญ่เดือนละครั้ง
เห็นไปกางเต็นท์กันใช่ไหมพี่
ให้ไปกางเต็นท์ด้วยครับแล้วก็มีทริปมีอะไรก็ไปอะไรเงี้ย
ครับผม
ครับ
แล้วผมขอถามหน่อยเอ่ออย่างมอไซค์แต่ละคันเนี่ยแต่งไปคร่าวๆประมาณเท่าไหร่พี่
มอไซค์เหรอคร่าวๆอ่ะคันนี้คันนี้เพิ่งเพิ่งเป็นคันเจ้าคิงคองได้ทำสีใหม่อะไรใหม่สองคันนี้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด
ครับผม
อะไรเหมือนกันหมดงานแบรนด์ทั้งลำคร่าวๆเคยนั่งกดเครื่องคิดเลขคันหนึ่งอยู่ประมาณสามแสนห้า
ครับ ครับผม
คันหนึ่งนะ
รวมทั้งหมดแล้วพี่
สองคันก็ประมาณเจ็ดแสน เนี่ย
<laughs> เกือบล้านแล้วพี่
สองคันก็เจ็ดแสนมันอยู่ที่อะไรไง
ถาม ถามหน่อยพี่ทำขนาดเนี้ยกล้าขับไหม
ก็ขี่เองนะ
ขับก็คือออกทริปไหมพี่
ออกทริปก็ขี่เองก็หมดปอกตลอด
อืม หมดปอกเลยพี่
หมดปอกเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องนี้ก็เป็นพวกเอ่อโอเพนหลังถนนไปละไม่ใช่ลูกเดิมละเป็นหกแปด
โอ้โหเครื่องเครื่องซิ่งแล้วครับพี่
เป็นเครื่องซิ่งแปดเป็นลูกสูบหกแปดลูกเดิมห้าเก้าพี่กิ๊กไปหกแปดทั้งคู่เลยมันมันถามว่ามันแพงอะไรหนึ่งมันแพงอะไรมันแพงพวกอะไรไม่ว่าจะเป็นพวกปั๊มปั๊มบนปั๊มล่างเนี่ยอย่างคันนี้อ่ะอ่ะอย่างคันนี้อ่ะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะปั๊มบนโลโก้แดงเม็ดปรับโคเคนฝาเดปั๊มล่างแมงสาบจานหน้าแมมโบ้โชคหลังในตอน
เท่าไหร่ครับพี่
โอ้โหก็เฉพาะตัวนี้ก็เนี่ยโลโก้แดงก็มี สองหมื่น กว่าแมงสาบ สามหมื่นห้าพัน ยังไม่รวมแปลงขา
ครับ
จานหน้าแบมโบ้ หมื่นห้าพัน โชคหลังในตอน สี่หมื่น
เท่าไหร่แล้วพี่เป็นแสนแล้วมั้งน่ะ
แล้วทั้งคู่ เครื่องก็ตัวละแสนแล้วเฉพาะเครื่องอย่างเดียวเครื่องยนต์เนี่ยตัวละแสนแล้วแล้วอ
โอ้ ครับ
c เซสซอรี่กับภายนอกโอ้ก็อยู่คันหนึ่งประมาณสามแสนห้า
สามสามแสนแล้วบาทแล้วพี่นะ
ใช่คร่าวๆนะแล้วก็มีรถน้องๆเนี่ยรถเสียโอก็กำลังปั้นเหมือนกันคันนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันแล้วก็รถน้องๆข้างหลังก็คือพร้อมอ่ะพร้อมออกทริป
ครับผม เวลาออกทริปเนี่ยออกกี่คันเนี่ยพี่ไปเที่ยวไหนกันบ้าง
กลุ่มผมเหรอถ้าหลักๆแล้วมาประมาณสิบกว่า
สิบกว่าคัน
สิบกว่าคันเฉพาะกลุ่มกลุ่มกลุ่มโกดังเซอร์รังสิตนะเพราะตรงเนี้ยเพราะผมอยู่เนี้ยมันเป็นโกดังเซอร์รังสิต
โกดังเลยนะพี่
โกดังเซอร์รังสิต
โกดังเซอร์รังสิตมีหน้าเพจไหมพี่
ใช่ อ่าไม่มีครับก็คือจะเป็นชมรม
อ๋อหมายหมายถึงว่าเป็นกลุ่มใช่ไหมพี่อ๋อ
มีน้องๆ กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ของผมก็มาสิบกว่าคันออกกันทีก็ก็ก็สนุกอยู่กันแบบ
ครับ หมดปอกใช่ไหมพี่
โอ้โหสุด
อารมณ์มันเป็นไงบ้างพี่หมดปอกอะสองจังหวะ
โอ้โหมัน มันก็มันก็สนุกอะสองจังหวะก็รู้อยู่แล้วมันเร็วรถสมัยนี้มันเร็ว
ครับ
แต่เราต้องขี่ให้ความระมัดระวังครับคือจะไปไหนก็แล้วแต่พี่กิ๊กเป็นเป็นพี่ใหญ่เนี่ยพี่กิ๊กก็ต้องบอกน้องๆทุกคนเวลาออกก็คือจุดหมายจุดเส้นชัยอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้จะไม่ค่อยให้น้องแบบว่าอันไหนยกคือยกอันไหนผ่อนได้คือผ่อน
ครับผม ครับพี่ อ๋อครับผม
เพราะเราขี่เพื่อความสนุกเราไม่ได้แข่งกันเพื่อจะเป็นเอาตายอ่ะตรงนี้ก็ฝากน้องๆกลุ่มอื่นด้วยที่ดูนะเป็นห่วงยกได้ยกเบาได้เบาครับมันพลาดมาแล้วมันไม่คุ้ม
ใช่พี่มันมันนะชีวิต
ครับชีวิตอะใช่
แล้วก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่องรถแล้วพี่พี่กิ๊กมีโปรเจกต์พี่กิ๊กมีโปรเจกต์ที่จะทำรุ่นอื่นบ้างไหมพี่สี่ล้อหรือสองล้ออย่างเงี้ยพี่
โปรเจกต์เหรอ สองล้อนี่สองล้อไม่น่ามีนะแต่โปรเจกต์โปรเจกต์สี่ล้อเนี่ยที่มองมองอยู่นะน่าจะเป็นเอาผ่าน
เล่นเอาผ่านเลยพี่
เอาผ่าน
ถ้าพี่กิ๊กเล่นเอาผ่านนี่ก็คง น่าจะไม่ธรรมดาแล้วพี่
เอาผ่านพี่กิ๊กโปรเจกต์ที่ตั้งไว้ก็เป็นระบบถุงลมแล้วก็ภายใน V เครื่องเสียงระบบ เอส คิว แค่นั้นประมาณนั้นก็น่าจะประมาณโอ้แต่มันมันใช้เงินเยอะไง
เอา เอาเอาแค่นี้จริงเหรอพี่
ก็ก็ก็ต้องดูเงินตอนนั้นก่อนว่าเรารายรับเราจะเป็นแบบไหนของทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงินไงใช่ปะ
ครับผม ครับ
อืมของทุกอย่างสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงิน
มันต้องใช้เงินซื้อมางั้นนะพี่นะ
ใช่มันต้องใช้เงินใช่มันต้องใช้เงินเราจะไปนู่นนั่นไม่ได้ คือเราทำอะไรเราต้องเผื่อ
ครับ
เผื่อครอบครัวด้วยเผื่ออะไรหลายๆอย่างไม่ใช่ว่าเราทำรถปุ๊บแล้วเงินเงินเราไม่มีตรงนี้มันไม่ใช่สไตล์ผม
คนในครอบครัวต้องได้อยู่สุขสบายก่อนเนี่ยพี่
ใช่ครับผมต้องต้องต้องให้ลูกให้ครอบครัวสุขสบายก่อนถึงจะเอามาใช้ตรงนี้ได้
เอาเอาเนี่ยผมขอขอ มันจะสมควรหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
ถ้ารถมารวมๆกันเนี่ยได้บ้านหลังนี้ใหญ่หลังเลยนะ
ก็
หลังใหญ่เลยนะพี่
ถ้าผมไม่ไม่แต่งรถมันก็น่าจะประมาณนั้นแหละแต่พูดถึงความสุขอะเราก็ต้องเอาแต่คืออะไรก็แล้วแต่ผมต้องดูครอบครัวก่อน
ครับ แต่ผมว่าบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ไม่ไม่สำคัญเท่ากับความสุขนะพี่นะ
ใช่ครับ
พี่ว่าไหม
ใช่
อ๋อครับ แล้วก็มีมีอะไรอีกไหมพี่เกี่ยวกับพวกนี้ไม่มีฮะพี่
ก็มีอะไรอีกไหมก็ฝากนี่แล้วกันเรื่องเรื่องที่ตลาดล่างแล้วกันยังเหรออ่าตรงนี้ตัดไปก่อนนะตรงนี้ตัดไปก่อนนะ
ก็โปรเจกต์ ครับ ก็ก็โปรเจกต์รถใหม่ก็ประมาณเท่านี้ฮะพี่
ใช่โปรเจกต์รถใหม่ประมาณขนาดนี้
ครับผมก็รอใครเป็น เอฟ ซี พี่กิ๊กก็รอติดตาม
ครับ
ดูว่าอะไรเอาเอาผ่านไหมพี่
เอาผ่าน
เอาผ่านจะออกมาเป็นยังไงรอรอติดตามพี่กิ๊กแล้วก็ให้พี่กิ๊กฝากถึงคนที่คอมเมนต์ด่าสังคมรถซิ่งว่าตลาดล่างหน่อยพี่
ใช่ อ๋อเออตรงนี้นะทำไมเขาจะต้องมามาว่ากันมาอะไรกันนะไม่ว่าตลาดล่างตลาดบนนะครับมันก็มันก็คนเหมือนกันนะการแต่งรถนะผมจะบอกให้ว่ามันไม่มีตลาดล่างตลาดบนหรอกถ้าตลาดล่างถ้าคุณด่าว่าผมตลาดล่างเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามอเตอร์ไซค์ผมสองคันเนี่ยกระโมงน้อยเนี่ยเกือบสองล้านเนี่ยตลาดล่างไหมผมขอถามคุณแค่นั้นแหละ
ใช่ไหมพี่
ใช่อ่ะผมบอกคุณเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วผมสองคันเนี่ยเนี่ยสองคันเนี่ยมีล้านแปดล้านแปดแสนเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยสองคันเนี่ยเนี่ยสามคันเนี่ยรวมโม่งน้อยล้านแปดแสนถ้าคุณบอกพวกผมตลาดล่างคุณอย่าไปว่ากันเลยครับเชื่อผมนะคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไปคุณไม่อย่าไปว่าเขาเลยนะเอออย่างน้อยคุณให้กำลังใจเขาเขาแต่งรถมาให้พวกคุณดูได้ดูได้ชมเนี่ยได้เป็นเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรได้เป็นแบบอย่างเนี่ยตรงนั้นนะคุณน่าจะโอเคนะนะครับผมขอละกันอย่าไปว่ากันเลยเชื่อผมเถอะตลาดล่างตลาดบนน่ะมันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ใจของพวกนี้ครับผม
มันผมผมก็ว่าบางทีมันก็ไม่สมควรนะพี่ความชอบแต่ละคนคนเรามัน ชอบไม่เหมือนกันนะพี่
ใช่
บางเราอาจจะชอบรถซิ่งอีกคนอาจจะ
แล้วผมอยากขอถามเลยตลาดบนเป็นแบบไหนใครรู้นะคอมเมนต์มาผมขอรู้หน่อยตลาดบนเป็นแบบไหนตลาดล่างยังไงตลาดบนยังไงตลาดบนต้องพวกอะไรพวกซุปเปอร์คาร์เหรอคนขี่ซุปเปอร์คาร์บางคนจะมาขับเซอร์เลยแต่ผมไม่อยากยก
ไม่ไม่อ้างถึงนะพี่
ไม่อ้างเออคุณขับคนขับซุปเปอร์คาร์เนี่ยเขายังมาขี่พวกเซอร์ยังซิ่งกันอยู่เลยแล้วรวยรวยกว่าพวกผมอีกเออแล้วคุณว่าเขาคุณว่าอย่างเงี้ยแสดงคุณก็ว่าเขาด้วยถูกไหมอย่าไปว่าเลยครับอย่าไปว่ากันเลยเชื่อผมเถอะเอออย่างน้อยคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไปแค่นั้นเองส่วนใหญ่แม่งทัวร์จีน <laughs> ทัวร์จีนลง
ใช่ไหมพี่ <laughs> ทัวร์ทัวร์จีนลงใช่ไหม ครับ
เขาบอกยิ่งลงยิ่งดังนะผมบอกให้นะยิ่งลงยิ่งดังนะ
<laughs> ครับ แล้วก็เอ่อ หมดไอ้ตรง ตลาดล่างหมดแล้วใช่ไหมพี่ประมาณนี้นะแล้วก็ให้พี่กิ๊กฝากถึงน้องๆที่กำลังแต่งรถไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะ
อืม
และแนวทางการแต่งหรือข้อคิดดีๆจากพี่กิ๊กหน่อยพี่
อ่าครับอ่าก็ฝากถึงน้องๆนะที่กำลังจะแต่งรถนะก็จะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับอย่าให้ครอบครัวเดือดร้อนอย่าให้ทางบ้านเดือดร้อนอย่าให้ลูกเมียต้องเดือดร้อนนะก็มีเท่าไหนแต่งเท่านั้นอย่าไปมอง คนที่แต่งรถแล้วเหนือกว่าเราล้ำกว่าเราเรามองไปมันก็เป็นปัญหาสำหรับตัวเรามีเท่าไหนแต่งเท่านั้นหรือถ้าไม่มีเลยก็ไม่ต้องแต่งอยู่กับลูกกับเมียนะครับอันนี้ฝากแล้วก็เรื่องเรื่องขับรถเรื่องอะไรเนี่ยพี่กิ๊กจะฝากเป็นเป็นนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าจะแข่งกันเนี่ยขอแนะนำไปแข่งกันในสนามนะครับแข่งในสนามปลอดภัยกว่าอะไรกว่านะครับอย่าไปเลยครับหลังถนนนะฮะชาวบ้านเดือดร้อนมีปัญหาขึ้นมานี่มันไม่คุ้มครับพี่กิ๊กฝากไว้เท่านี้ครับอ่า
ครับประมาณนี้นะพี่
ประมาณนี้ครับ
แล้วก็ก็คือมีอย่างอื่นจะถามอีกไหมพี่อยากอยากจะอยากจะพูดอีกนะเพราะคำถามสุดท้ายละต่อไปพี่
ก็
อยากพูดอะไรอีกไหม
ก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมคำถามต่อไปนะ
อ่า
สุดท้ายแล้วให้พี่กิ๊กฝากช่องทางการติดต่อหน่อยพี่แล้วก็ถ้าน้องๆเพื่อนๆเนี่ยคนไหนที่อยากแต่งรถเนี่ยสามารถปรึกษาพี่กิ๊กได้ไหม
ครับ
หรือพี่กิ๊กทำรถด้วยก็ปรึกษาพี่กิ๊กละกัน
ได้ครับก็ สำหรับการติดต่อพี่กิ๊กก็เฟซเฟซบุ๊กพี่กิ๊กนะ KikHcar ก็ทักแชทเข้ามาถามสอบถามได้ครับไม่ว่าจะเป็นแต่งรถกระบะมอเตอร์ไซค์หรือโม่งน้อยเกี่ยวกับอะไรทักมาสอบถามได้ครับมีร้านอ่าหรือว่าจะปั้นเซอร์ เค อาร์ ซี พี โก้ก็รับทำรับปั้นรับรับทำทุกอย่างครับตั้งแต่สวยงามยันความแรงก็ ทีมงานพี่กิ๊กมีก็ช่างนุช่างมีนอ่าอันนี้นะแล้วก็ร้านพวกอะไรร้านอะไรก็ร้านอะไรพวกก็มีเบลพูนซับมินนี่อะไรเงี้ยอันนี้โฆษณาเลยนะก็มีเบลพูนซับมินนี่นะเอ่อปิ่นเจริญดอนเมืองนะแล้วก็มีปุ๊รังสิตอ่าอันนี้ร้านพวกพวกกันนะแล้วก็มี อาร์ เอ็ม เอ็นอันนี้กึงอ่าอันนี้ก็น้องรุธเขาเป็นคนดูแลอยู่ก็อ่าก็มีอะไรก็เข้าไปทักถามทักทายหรือซื้ออะไรบอกจากพี่กิ๊กมีส่วนลดแน่นอนอ่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านขายอะไรสำหรับพี่กิ๊กที่ที่เอ่ยไปนะก็คือมีอะไรพี่กิ๊กก็ซื้อได้ในราคาที่ในราคาต้นทุนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนพี่น้อง
ครับ ผม
ที่มีอะไรก็อยู่ข้างกันเสมอนะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรครับก็ตามนั้นเลยที่พี่กิ๊กได้กล่าวไป
ถ้าน้องๆคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากทำมอไซค์อารมณ์ประมาณนี้ก็คือเข้ามาหาพี่กิ๊กเนี่ยกำเงินมาได้เลยนะพี่
ก็กำเงินมาทำตามทำตามงบทำตามงบแล้วกันมีงบเท่านี้ก็ทำเท่านี้มีงบเท่านี้ทำเท่านี้ครับก็ทำได้ตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักแสนนะ
ครับผม ครับ
แล้วแต่ว่าจะทำแบบไหนครับก็ถามว่าราคากันเองแน่นอนไม่มีแบบบวกเวอร์หรือว่าอะไรก็สำหรับพี่กิ๊กก็คือทำเพื่อให้น้องๆได้ไปขี่เล่นด้วยกัน
ครับ เพราะว่ามีรถตัวอย่างให้เห็นแล้ว
ตัวอย่างให้เห็นใช่
ครับผมว่าทำก็ full option นะพี่นะ
ใช่
ต้องบอกว่า full option
เอา งี้ก่อนทำมาขี่รถพี่กิ๊กก่อนเออถ้าถ้าแรงก็ทำถ้าไม่แรงก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวไม่ให้ขี่เลยสองคันได้จะขี่กันไหนให้ขี่ก่อนทำดีกว่าเออเอางี้ดีกว่า
ครับผม ครับ เอางั้นเลยพี่ <laughs>
เออเอางี้ดีกว่าเออขี่รถให้ลองก่อนไม่ใช่ทำแล้วทำแล้วแล้วมาลองนี่ก่อนทำให้ลองก่อนเอางี้ดีกว่า <laughs> มีครับเบอร์ผมก็ศูนย์
โทรหาพี่
เก้า สอง หก สี่ แปด สี่ แปด หก ศูนย์โทรได้ตลอดนะแต่พี่กิ๊กเนี่ยจะติดต่อได้สะดวกสะดวกก็มาช่วงบ่ายช่วงบ่ายยันห้าทุ่มเที่ยงคืน
ครับ อ๋อครับผม
หลังเที่ยงคืนไปแล้วก็จะไม่ค่อยแล้วเพราะว่าพี่กิ๊กจะปิดปิดปิดเสียงอะไรประมาณนี้อ่า
ครับผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก็พาผมพามาดูรถพี่กิ๊กนะว่า
อืม
วันนี้เอาคร่าวๆก่อน วันนี้แบบโดยรวมแล้วก็มาเจาะลึกพูดเกี่ยวกับประวัติพี่กิ๊กนิดหน่อยนะวันนี้แล้วก็วันหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถเดี่ยวๆเลยรถแต่ละคันว่าพี่กิ๊กได้ตกแต่งหรือ
อืม อืม
modify อะไรกันบ้าง
ได้ครับยินดียินดี
ไว้เป็นคลิปหน้านะพี่นะครับ
ยินดีครับยินดีเลย
ครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่พี่กิ๊ก
ครับครับ
ที่ที่สละเวลามาให้
ยินดีครับยินดี
ที่สละเวลามาให้วัยรุ่นรถซิ่งได้ถ่ายนะพี่
<laughs> ยินดีครับยินดี
เป็นเกียรติมากครับพี่ขอบขอบคุณมากครับพี่
ยินดีครับผม ครับสวัสดีครับครับ
ครับ โอเคพี่